ในวันที่หาปลาไซส์ยากมากๆกับการแข่งขัน ขุดทุกตำราทุกเคล็ดลับที่มีเพื่อหาปลาไซส์ จะใช้เทคนิคไหนบ้างไป
วันนี้นะครับนะเพื่อนๆครับเชียงรายฟิชชิ่งนะครับสามสองนะครับกับทีมงานนะโอ้โหวันนี้นะครับนะไม่ธรรมดา
รับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆมาแข่งขันชิงหลิวล้วนนะครับในแมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่หนึ่งนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ทั้งหมด สามสิบหก สายเบ็ดนะครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาณโอสบัดเกตเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับนะก็วันนี้ สามสิบหก สาย เต็มพิกัดนะเต็มพิกัดบ่อนะครับหมายนี้ก็สวยงามอยู่นะครับนะก็วันนี้หัว อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับสองหัวนะวันนี้เล่นไซส์รองกับไซส์หลักนะหัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีขันชั่วโมงด้วยนะราคาค่าขันก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเต็มแผงนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะบ่อก็สวยงามนะครับเปิดครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะนะเปิดครั้งแรกนะครับปฐมฤกษ์นะครับกับแมตช์ ของทางชมรมชิงหลิวเชียงรายนะครับลุ้นกันครับวันนี้จะมีรางวัลหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมาเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะจับฉลากได้หมายเลขเก้านะครับนะวันนี้นะเลขสวยด้วยนะจับได้หมายเลขเก้าอยู่กลางบ่อนะผมเซตไว้สองระยะคันนะครับอ่า ห้าจุดสี่ นะครับนะ ห้าจุดสี่ กับอ่า สองจุดเจ็ด ห้าจุดสี่ เนี่ยตกในลักษณะงาน balance แต่นะส่วน สองจุดเจ็ด เนี่ยตั้งตกแบบ balance หน้างอนะครับหน้างอนิดๆนะก็ ประมาณนี้ครับสองระยะนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะแต่ภาคเช้าเนี่ยผมจะเก็บ สองจุดเจ็ด ก่อนนะครับอ่า ห้าสี่ เดี๋ยวไว้เล่นทีหลังนะ ผสมเหยื่อกันกับการแข่งขันนะครับ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับ หนึ่งซองครึ่งกิโลใส่หมดเลยนะครับนะ ก็วันนี้แข่งไซส์หลักอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับไซส์รองอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับนะหกห้านะก็ มีสองไซส์นะครับหัวละหมื่นนะหัวละหมื่นนะ ลุยกัน ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆหนึ่งซองครึ่งกิโลครับต่อชิปหนึ่งกำมือนะตัวนี้ผมใช้ทั้งหมายธรรมชาติบ่อแข่งบ่อเหมานะครับใช้ได้หมดเลยนะตัวชิปนะ แดงเหนือเมฆครับตอนนี้ก็เร่งกินหน่อยนะครับนะนักกีฬาสามสิบหกสายเบ็ดเต็มพิกัดบ่อนะครับ ก็ หัวเชื้อเร่งกินนะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อน้ำนะก็ชิปเนี่ยจะได้ความมันและความหอมนะครับส่วนหัวเชื้อแดงเหนือเมฆเนี่ยจะเป็นลักษณะกินตับกินกุ้งนะครับในตัวนะส่วน หัวเชื้อเร่งกินก็จะเพิ่มความคาวให้เหยื่อนะ ก็ครบทุกรสชาตินะครับในเหยื่อเดียวนะตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ วันนี้ก็ชีสเกี่ยวก็จะใช้เป็นชีสเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ก็เตรียมขนมปังมาอยู่นะครับนะแต่หมายนี้ไม่น่าจะกินนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงเป็นหัวอาหารเม็ดลอยอยู่แล้วนะ ผสมให้เข้ากันนะคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับ ตัวนี้ผมจะตีเป็นผงนะเพื่อเป็นอ่า ตัวอ่อยนะ ใช้วิธีการคนนะเพื่อนนะอย่านวดนะครับถ้านวดแล้วมันจะเหนียวติดกันนะ เราจะตีให้เป็นผงนะครับใครมีที่ตีไข่ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะ ให้มันโดนอากาศนะเขย่าให้โดนอากาศนะ ประมาณแบบนี้ครับ นะ กำดูครับปุ๊บ นะแล้วบี้บี้แตกตัวเป็นผงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะนะประมาณแบบนี้เนี่ย ตัวนี้ก็พักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาทำตัวปิดเกมครับเพื่อน ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะตัวนี้ผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งใช้ได้เลยนะครับ ก็ ถ้าใครมีหัวเชื้อน้ำที่ต้องการเพิ่มนะก็สามารถ เอาใส่ได้นะครับนะ วันนี้ผมจะเพิ่มความคาวให้กับตัวเหยื่อนะตัวชิ้นเกี่ยวนะด้วย หัวเชื้อเร่งกินนะ ผสมหัวเชื้อเร่งกินนะกับน้ำก่อนนะถ้าเพื่อนๆมีหัวเชื้อตัวอื่นก็อยากใส่ก็ลองใส่ได้นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะ ผสมกับเร่งกินก่อนนะแล้วมาเข้ากับตัว ชิ้นเกี่ยวได้เลย นี่ครับตัวชิ้นเกี่ยวก็จะสร้างใยมาประมาณแบบนี้นะอ่าแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวรอเวลาครับวันนี้แข่งตอนเก้าโมงครึ่งนะเพื่อนนะ อ่ะ สองตัวนี้ครับลุยกันนะ ไปเลย อ่ะเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆนะเริ่มจากระยะ สองจุดเจ็ด ก่อน
ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆลุยกันเลยนะครับผมเปิดหัวด้วยระยะ สองจุดเจ็ด นะครับผมตกในงานพื้นนะครับ step ที่สองนะครับหมายนี้จะมีอยู่สอง step นะ step แรกยื่นออกไปหนึ่งเมตรนะครับน้ำลึกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ step ที่สองก็ลึกอยู่ประมาณเกือบเกือบสามเมตรนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับผมตกไม่เต็มระยะนะครับตั้งตกด้วยเทคนิค balance หน้างอนะครับตั้งสามตกสามนะครับเพื่อนๆนะก็ เม็ดด้านในก็เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ จับจีบด้วยไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับนะด้านบนนะแล้วก็อ่อยไปสักหนึ่งเหยื่อนะครับเพื่อนๆนะหมายนี้นะครับมีปัญหาคือลูกเกิดเยอะมากๆนะครับปลาเล็กเยอะมากๆนะครับดูจากอาการทุ่นนะครับลงแป๊บเดียวมีอาการเลยนะก็เดี๋ยว ลองตกแบบนี้ดูก่อนนะครับค่อยแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานนะครับก็การแข่งขันนะครับต้องขุดทุกตำราทุกวิชาที่มีนะครับเพื่อหาปลาไซส์นะครับปลาไซส์เอกวันนี้นะครับเล่นกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับนะส่วนปลาไซส์รองนะครับเล่นกันที่ ศูนย์จุด หกสี่ นะครับ ปลาไซส์ใหญ่ตัดน้ำหนักที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ขันชั่วโมงนะครับ ก็ขันชั่วโมงแรกเล่นกันที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ขันชั่วโมงต่อไปก็เดี๋ยวจับฉลากกันอีกทีนะครับนะ ลงเบ็ดแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ มีอาการเข้าเล็มเหยื่อเลยนะครับ เป็นปลาเล็กนะ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ ผมจะยังไม่วัดนะครับ ปลาเล็กส่วนใหญ่ก็จะเล็มเหยื่ออ่อยด้านนอกนะครับ ถ้ามีปลาใหญ่เข้ามาเนี่ยก็จะดูดตัวชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับนะ ทุ่นมีอาการนะครับ จับคันเบ็ดรอไว้เลยนะครับ การตั้งตกแบบ balance หน้างอนะครับ ตั้งสามตกสามตอกจม สองถึงสาม ข้อสีชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับนะสำหรับการตั้งตกแบบนี้นะครับ ตกแบบชิงจังหวะครับ จัดมาแล้วแต้มแรกนะครับ ตัวนี้เป็นแต้มแรกนะครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะเพื่อนๆนะ โดนปลาลูกเกิดเล่นงานซะแล้วนะครับ ขนาดผมอ่อยแค่เหยื่อเดียวนะเพื่อนๆนะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ
แต้มแรกครับ <laughs> เล็กไปครับ
เดี๋ยวมาดูเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ผมจะใช้ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆปั้นเม็ดนวดนิ่มติดตะขอแบบนี้นะครับ
หกสี่
แล้วก็จับจีบนะครับเหยื่อผงนะครับ มือเดียวกำแบบนี้แล้วโยนลงเลยนะครับ ผมจะไม่กำให้มันแน่นมากนะครับนะกำเบาๆนะครับ เพื่อให้เหยื่ออ่อยเนี่ยมันแตกตัวโรยตัวตั้งแต่ด้านบนนะครับ ลงไปหาชิ้นเกี่ยวด้านล่างนะครับนะก็ลักษณะการเกี่ยวเหยื่อก็จะประมาณนี้ในทุกๆหมายเลยนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ ปั้นเม็ดนวดนิ่มประมาณนี้นะครับ ทุ่นมีอาการจับคันเบ็ดรอไว้เลยนะครับ การตั้งตกแบบนี้ตกแบบชิงจังหวะนะครับ สองข้อสีขึ้นไปชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับนะ กับการตั้งตก
ปลาบกินก็ว่าปลาบกินปลากินก็ว่าน้อยมะ
balance หน้างอตั้งสามตกสามนะครับมีอาการทุ่นจับคันเบ็ดรอชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับนะ
มันถึงน้อยแต่หรอ
ตัวนี้มีไซส์ให้เล่นนะครับนะตัวนี้ไปลุ้นปลาศูนย์จุดสี่ห้า
ได้เหนือเมฆได้ไปแล้วครับ
ครับเพื่อนๆไปกันเลย
ไปเล่นสี่ห้าดีกว่าครับตัวนี้ ไป ไปครับ ไปลุ้นกันตัวนี้ ไปลุ้นกัน
เหนือเมฆนะครับบอกปลาสี่ห้านะครับ
จะลดเหรอ สี่ห้า สองไปแฮมแฮม
ศูนย์สี่สามนะครับนั้นเหนือเมฆ
เย้ขึ้นน้ำครับ
ปลาตัวแรกนะครับเพื่อนๆขึ้นชั่ง ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ตอนนี้ขึ้นนำปลาไซส์เอกนะครับ เล่นกันที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับนะ ก็ขึ้นนำครับ ก็ถือว่าเลิกงามยามดีครับ จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาลูกเขิดนะครับเพื่อนๆนะ ปลาเล็กเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะ โอ้โห วันนี้กว่าจะหาปลาไซส์เจอนะครับ ตัวนี้ก็ต้องปล่อยครับเพื่อนๆ เล็กไปครับเล็กไป พาเพื่อนๆมาดูอาการทุ่นนะครับ การตั้งตกแบบ balance หน้างอตั้งสามตกสามนะครับนะสามข้อสีนะครับ มีอาการตอกจมแบบนี้ข้อเดียวผมยังจะไม่วัดนะครับ มีอาการยกนะครับยกนะ ผมจะรอที่สองข้อสีชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ ไม่รอดครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีอาการยกผมจะยังไม่วัดนะครับ ผมจะชิงจังหวะที่สองข้อสีขึ้นไปนะครับ ชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับ ปลาตัวนี้ก็มีไซส์ขึ้นชั่งได้นะครับเดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันอีกทีนะครับ ตั้งสามตกสามนะครับ มีอาการตอกตอกยกยกแบบนี้ยังนะครับสองข้อสีแบบนี้ ชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับตามสูตรเลยนะครับตามสูตรเลยนะเพื่อนๆนะ
เอามีสายเว้ย
ตัวนี้ไซส์สวยด้วยนะครับนะ
ห้าเว้ย ชั่วโมงเว้ย
ได้ชั่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรมาลุ้นปลาตัวนี้กันครับเพื่อนๆนะผมมองว่าเป็นปลาไซส์รองนะครับ
หกสี่
จะเข้าหรือเปล่า ศูนย์จุดหกสี่ อือหือ
โอ้โห
ศูนย์จุดหกสองนะครับ
ใกล้เคียงนะเพื่อนๆนะตัวนี้ได้จดอยู่นะครับนะ
ทันไหมครับทันไหม ไอ้ยามีที่ยืนครับมีที่ยืนตัวนี้หกสอง
ศูนย์จุดหกสองนะครับมีที่ยืนอยู่นะครับนะวันนี้ไซส์เอกมีห้ารางวัลไซส์รองมีห้ารางวัลนะครับไซส์เอกตอนนี้ผมหล่นมาอยู่น่าจะที่สองที่สามแล้วนะครับนะเพราะว่าตอนนี้มีเต็มเข็มอยู่หนึ่งตัวนะส่วนไซส์รองตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่สามที่สี่นะครับนะก็ลุ้นกันต่อไปตอนนี้ก็เข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับผมก็ยังตั้งตกเหมือนเดิมอยู่นะครับหน้า
สองมีที่ยืนครับมีที่ยืน
balance หน้างอตั้งสามตกสามนะครับก็ปลายังหาได้อยู่นะครับจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับตัวนี้ไซส์ตึงๆมือนะครับน่าจะเป็นปลาใหญ่นะเพื่อนๆนะดูจากอาการการกินแล้วนะครับปลาใหญ่ตัดน้ำหนักที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตัวนี้น่าจะ ได้ขึ้นชั่งอยู่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นปลาไซส์ใหญ่กันอีกรางวัลหนึ่งครับเพื่อนๆ
โอ้เกินแน่นอนครับตัวนี้แปดขีดนะเกินแน่นอนครับอยู่มันได้ครับแปดขีดนี่อยู่มันได้ อยู่มันได้ครับแปดขีดนี่อยู่มันได้
มาแล้วนะครับปลาใหญ่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ตัวนี้ปลาใหญ่ครับเพื่อนๆอ่ะ
ศูนย์
ลุ้นไป
แปดเจ็ดนะครับ
ลุ้นปลาใหญ่ครับไปลุ้นปลาใหญ่ครับอยู่มาได้เพื่อนอยู่มาได้ เอานะเหนือเมฆครับปลาใหญ่ครับ
ของนปอนนะครับนปอนเหนือเมฆนะครับจะมาปลาใหญ่นะครับตัวนี้จะถึงแปดไหม
ถึงแน่นอนครับ ก็เคยล็อกก็ล็อกแหละ
ศูนย์
เออ
แปดศูนย์นะครับพอดีเลย
โอ้โหเพื่อนๆปลาตัวนี้นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับนะศูนย์จุดแปดศูนย์นะครับเกือบไปนะครับเพื่อนๆนะก็ตอนนี้นะครับภาคเช้าผมมีอยู่สามซองแล้วนะครับก็ไม่รู้จะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าปลากินดีมากๆนะครับหมายนี้นะครับเปิดเป็นครั้งแรกนะครับมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ปะปนกันไปนะครับนะต้องหาให้เจอหาให้ได้นะครับปลาตัวนี้ก็จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับก็น่าจะพอมีไซส์นะเดี๋ยวจะลองไปชั่งกันอีกทีครับเพื่อนๆภาคเช้านี่เดินจังนะครับนะภาคบ่ายไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ
ห้ามกินเพื่อนห้ามกิน เกือบมันดีเฮียล็อกกับมันล็อกแล้วจังบอกเนี่ย เออกลัวมันดีลงอ่ะ กินนะครับปลามันกิน
น้ำเหนือเมฆรู้แล้วนะครับศูนย์สามเจ็ดนะครับตรงนี้
ปลาตัวนี้นะครับเล็กเกินไปนะครับไม่เข้าไซส์นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาชั่วโมงที่สองแล้วนะครับวันนี้นะครับเราเล่นภาคเช้าเล่นสองชั่วโมงนะครับภาคบ่ายเราเล่นกันสี่ชั่วโมงนะ
ยกมือให้ว่ะ
ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันภาคบ่ายต่อนะครับเดี๋ยวพักทานข้าวทานอะไรกันก่อนครับเพื่อนๆเข้าสู่การแข่งขันภาคบ่ายครับเพื่อนๆภาคบ่ายผมปรับเปลี่ยนชุดสายหน้านะครับมาตกในลักษณะงานกินดิบตั้งห้าตกห้านะครับผมจะให้สายชิ่งหน้าเนี่ยนอนพื้นค่อนข้างเยอะนะครับสายชิ่งหน้าสิบห้าเซนนะครับนอนพื้นอยู่สิบเซนนะครับตั้งขึ้นอยู่ประมาณห้าเซนนะครับเป็นลักษณะงานตัว J นะครับเนื่องจากภาคบ่ายปลาจะกินค่อนข้างละเอียดและค่อนข้างระแวงนะครับการตั้งตกแบบนี้นะครับอาการทุ่นผมจะวัดที่ตอกจมมิดดอกเลยนะครับจะไม่ชิงจังหวะนะครับเนื่องจากสายหน้าเรานอนพื้นค่อนข้างเยอะนะครับตอกจมแบบนี้ยังนะครับผมจะรอให้มิดดอกไปเลยนะครับนะ นะมิดดอกแบบนี้ครับชิงจังหวะได้เลยนะครับการตั้งตกแบบนี้นะครับอาการทุ่นจะออกค่อนข้างช้านะครับต้องรอให้มิดดอกถึงจะชัวร์ที่สุดนะครับอาการทุ่นตอกตอกนะครับอาจจะเป็นลักษณะปลาเข้ามาทับสายก็ได้นะครับเพราะว่าชิ่งหน้าเรานอนพื้นค่อนข้างเยอะนะครับนะมาดูกันอีกทีครับห้าข้อสีแบบนี้นะครับตอกยาวๆแบบนี้ยังนะครับผมจะรอให้สุดดอกนะครับแบบนี้ปลาอาจจะเข้ามาทับสายได้นะครับอาการการตั้งแบบนี้จะออกช้าหน่อยนะครับชิงจังหวะแบบนี้ครับยาวๆแบบนี้นะครับจัดไปครับอีกหนึ่งแต้มนะครับนะนี่คืออาการทุ่นของลักษณะการตั้งตกแบบกินดิบตั้งห้าตกห้านะครับชิ่งนอนพื้นค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆมีอาการทุ่นตอกตอกแบบนี้รอวูบจมมิดดอกแบบนี้ครับไม่รอดครับเพื่อนๆนะตัวนี้ไซส์สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะช่วงภาคเช้านะครับที่ผมติดรางวัลนะตอนนี้ตกไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือสักซองนะเดี๋ยวมาลุ้นปลาตัวนี้กันครับว่าจะทำให้ผมเข้าไซส์กลับมามีที่ยืนหรือเปล่านะครับลุ้นกันครับเพื่อนๆอ่ะขึ้นชั่งครับตัวนี้สวยๆเลย
เอามาละมาละใส่ห้ามาละ ใส่ห้าอยู่บ่ได้ละ ห้าอยู่ไม่ได้ครับ เอ็กซ์ สาม
โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย
นะครับ
ขาดไปกิ๊กเดียวนะครับแต่ก็ยังมีที่ยืนนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับศูนย์จุดสี่สี่
แหมน้อยก็บ่ขึ้นบ่เฮ้ย ซูมแล้วบ่เฮ้ยบ่ขึ้นบ่
ครับโอ้โหเสียดายมากๆนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าเป็น
มีผลอยู่นะครับศูนย์สี่สี่
ศูนย์จุดสี่ห้า นี่ขึ้นนำที่หนึ่งไซส์หลักเลยนะเพื่อนๆนะ ก็หลังจากที่ผมชั่งปลาตัวเมื่อกี้ไปนะครับนะมีรางวัลติดไม้ติดมือแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เงียบนะครับ สองจุดเจ็ด เนี่ยเริ่มเงียบนะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนระยะนะครับเพราะว่าด้านข้างเขาตกระยะ ห้าจุดสี่ ตกลอยแล้วมีอาการปลาเข้ากินอยู่นะครับเดี๋ยวลองลองปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็ผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับช่วงท้ายเกมนะครับเพราะว่า เกมค่อนข้างกดดันนะเพื่อนๆนะสำหรับการแข่งขันชิงหลิวในวันนี้นะครับภาคบ่ายผมแก้เกมมาตกเป็นลักษณะชิงหลิวงานลอยนะครับ
สองเจ็ดไม่กินนะ ลอยประมาณ ห้าสิบเซน
ลอยจากผิวน้ำลงไปห้าสิบเซนนะครับตะขอใช้เบอร์ศูนย์จุดห้า
ชิ้นเกี่ยวใช้เป็นขนมปัง
นะครับค่อนข้างเล็กนะเพื่อนๆนะ
ส่วนตัวใหญ่อ่อยก็เป็นขนมปังฝุ่นผสมกับชิปนะครับฉีดด้วยเขียวหรือเมฆนะ
ชิ้นเกี่ยวก็เป็นชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับชิ้นเล็กๆแต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะครับ
แต่ตัวนี้งานลอยวันนี้ก็จะเป็นยี่สกตะเพียนนะครับมีไซส์อยู่นะ
แล้วก็ส่วนเหยื่ออ่อยผมใช้เป็นขนมปังผสมชิปนะครับนะ
มีไซส์อยู่นะครับมีไซส์อยู่
ชิปเหนือเมฆนะครับ ก็จับจีบนะครับขนมปังผงนะครับไว้ที่สายนะครับแล้วลูดมาใกล้ๆกับตัวชิ้นเกี่ยวนะครับติดตัวตะขอนะครับ
หอมหน่อย เขียวนะครับจับจีบ ขนมปังผงไว้ที่สาย เธอมีตัวสูงเดียวให้กับตัวอ่อย
ก็โยนให้สุดสายเลยนะครับวันนี้เล่นเป็นระยะ ห้าจุดสี่ นะครับเนื่องจากงานพื้นนะครับปลาไม่ยอมกินเหยื่อแล้วนะครับปลาเข้าทับสายนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนมาตกงานลอยดูนะครับงานลอยก็ต้องอ่อยเยอะๆหน่อยนะครับอ่อยขนมปังฝุ่นไปเรื่อยๆนะครับ
งานลอยต้องขอเป็นเบ็ดลอยนะฮะ เป็นอ่อย ข้อสองข้อสามข้อนะครับชิงวัดได้เลย ว่า
จนกว่าจะมีอาการครับเพื่อนๆในการตกชิงหลิวงานลอยนะครับถ้าทุ่นมีอาการนะครับให้เพื่อนๆจับคันรอแบบนี้เลยนะครับเพราะว่างานลอยปลาจะเข้ากินในลักษณะโฉบเหยื่อนะครับวูบจมชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับตัวนี้เป็นปลานิลไซส์สวยๆเลยนะครับได้ลุ้นอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวไปชั่งลุ้นรางวัลกันครับเพื่อนๆมาลุ้นปลาตัว
<laughs> ว่าละ ปนินก่ะ อ่าจอมไอ้จัดการเถอะ
ทำให้นาอีทนะครับ
นี้กันครับกับชิงหลิวงานลอยนะเพื่อนๆนะแต่ดูทรงแล้วผมว่าน่าจะเล็กไปนิดนึงนะครับนะมาลุ้นกันว่า
นาอีสตาร์ไบตกลงไป
หน่อย
จะ
และตอนนี้นะ
ไปหน่อย
พอเข้าไซส์มีที่ยืนหรือเปล่าตอนนี้มีที่ยืนอยู่หนึ่ง
ครับ
หน่อย
ซองนะครับนะ ศูนย์จุดสี่สี่ โอ้ยตัวนี้ศูนย์จุดสามแปด
ศูนย์จุดสามแปดนะครับไม่มี
นะครับ เล็กเกินไปฮะหาใหม่ฮะ
มาจ้างป่าขันชั่วโมงหน้าครับ
หาใหม่ เดี๋ยวมาดูเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อเกมลอยกันอีกทีนะครับ บิดขนมปังมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สับตะขอหนึ่งทีบิดกลับสับกลับคืนนะครับ แล้วก็จับจีบนะครับ ขนมปังฝุ่นไว้ที่สายนะครับ แล้วก็รูดมาให้ใกล้กับตัวตะขอนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตกในลักษณะแบบนี้นะครับ โยนเหยื่อให้สุดสายนะครับ แล้วก็สะบัดสายให้จมนะครับนะ ถ้าเราไม่สะบัดสายให้จมเนี่ยตัวเหยื่อเราจะเคลื่อนที่นะครับ ได้ไวนะครับ ถ้าเราทำให้สายจมแบบนี้เนี่ยตัวเหยื่อจะอยู่กับที่นะครับนะ ในการตกลอยนะครับ ต้องจับคันเบ็ดรอไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าปลาเกมลอยส่วนใหญ่เนี่ยจะกินในลักษณะโฉบเหยื่อนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตะเพียนยี่สกนวลจันทร์นะครับ จะกินในลักษณะโฉบเหยื่อวูบจมเลยนะครับ ซึ่งหมายนี้นะครับยี่สกนะครับกับตะเพียนนะครับ มีไซส์ให้ได้เล่นเลยนะครับนะ ก็ตะเพียนนี่จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ส่วนยี่สกเนี่ยจะเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ปลาเกมเลยนะครับ ส่วนปลานิลนะครับก็อาจจะมีตอกๆบ้างนะครับนะ แต่จับคันเบ็ดรอไว้แบบนี้ดีที่สุดนะครับสำหรับเกมลอยนะครับ ชิงจังหวะวูบจมนะครับ วัดได้เลยนะครับนะ แบบนี้ครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็เป็นตะเพียนไซส์เล็กนะครับนะมีเยอะ
งานลอยครับงานลอยครับมาแล้วครับ
มากๆนะครับเพื่อนๆนะกินในลักษณะโฉบเหยื่อนะก็ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ชั่วโมงท้ายเกมแล้วนะครับนะเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับกับการแข่งขันนะ
เอ้ย ครับจะเป็นงานลอยครับถึงจะได้ตัวนะ แต่ยังไม่เจอตัวใหญ่นะ
ตอนนี้ผมห้อยหางช้างอยู่นะครับนะ อยู่อันดับที่ห้าปลาไซส์หลักนะครับ ไม่รู้ว่าจะหล่นหรือเปล่านะครับ จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
โอ้โห
ก่อนจะหมดเวลานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นปลาตะเพียนนะครับเยอะ
ปลาตัวสุดท้ายของแมตช์นะเพื่อนๆนะดู
มากๆนะครับนะลุ้นกันนะครับว่ายังไงนะครับจะอยู่หรือไปนะครับกับหนึ่งซองที่เหลืออยู่นะครับเพื่อนๆ
ตะเพียน น่าจะทันอยู่นะ จะทันอยู่ครับน่าจะทันอยู่
สิบ
โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนๆนะ
แปด
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันละไม่ทันละอ่าตัวสุดท้ายครับปลาตะเพียนงานลอยนะ
เจ็ด ห้า สี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
เย้ เย้หมดเวลาครับเพื่อนๆนะวันนี้ผมมีไซส์หลักอยู่หนึ่งซองนะไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่สี่หรือว่าที่ห้านะก็เดี๋ยว
ที่ให้การสนับสนุน
ลุ้นกันวันนี้รอดตัวครับนะวันนี้รอดตัวนะวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อนะครับแล้วก็ตัวทุ่นนะครับนะวันนี้ก็ ห้าจุดสี่ตกแบบ
ชมรมนะครับเราจะ
ตกลอยนะครับนะเปลี่ยนมาตกลอยนะครับเป็นทุ่นตัวยาวนะก็ลอยอยู่ประมาณสามสิบ เซนนะชิ่งสามสิบนะ ขาทุ่นอีกประมาณสิบห้านะลอยประมาณสี่สิบห้าเซนนะจากผิวน้ำลงไปนะส่วนระยะ สองจุดเจ็ด นะครับก็ได้เป็นปลาไซส์หลักนะมาหนึ่งตัวนะครับ สองจุดเจ็ด เนี่ยผมตกในลักษณะงาน balance หน้างอนะก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ท่านได้ดูนะว่าลักษณะการตั้งตกจะเป็นอย่างไรนะในคลิปเลยนะนะเทคนิคในการตั้งตกนะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มีหนึ่งซองนะครับกับการแข่งขัน แมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจสินค้าสั่งเข้ามาได้เลยนะครับทั้งงานทุ่นงานเหยื่อนะครับ
ที่สองนะครับ
สวัสดีครับ
ชมรมเราจะไป
สำหรับวันนี้นะครับนะเพื่อนๆครับเชียงราย Fishing นะครับสามซองนะครับกับทีมงานนะโอ้โหวันนี้นะครับนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ